ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ผมออกมากรีดยางที่สวนยางบนภูเขานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นยางมีดที่2นะครับกำลังจะกรีดวันนี้ครับ ก็ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เนื่องจาก ถือกล้องข้างนึงครับ แล้วก็กรีดไปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงนี้เข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะครับ น้ำยางก็ค่อนข้างจะไหลดีหน่อยครับ นี่ครับ พอสะกิดมีดก็ น้ำยางก็วิ่งไหลตามมีดเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อวันก่อนมีฝนตกนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามากรีด1วันนะครับ น้ำก็เลยค้างอยู่ที่ถ้วยเยอะหน่อยครับ กรีดยากหน่อยนะครับ ถือกล้องมือหนึ่งด้วยครับ เวลาที่ผมกรีดยางนะครับ ผมจะใส่ถุงมือด้วยนะครับ ถุงมือที่ผมใช้นี่จะยางไม่ติดมือนะครับ ก็แล้วแต่ว่า บางความถนัดนะครับ บางคนก็ไม่ชอบใส่นะครับ เพราะว่าใส่แล้วเวลากรีดเนี่ย ไม่ถนัดมือไม่คล่องมือครับ ตอนนี้ผมกรีดไปได้ 5-6 แถวแล้วนะครับ อันนี้ผมเดินย้อนกลับมาถ่ายคลิปตอนที่ แถวที่กรีดทิ้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ นี่ครับ เนื่องจากอากาศมันเย็นครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นว่า ยางนี่จะหยดไหลถี่เลยนะครับ นี่ครับ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆเองนะครับ ตอนนี้ผมกรีดยางเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 นนะครับ ออกมากรีดตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาเกือบๆ6ชั่วโมง
กลับไปก่อน
เลยนะครับสำหรับยาง 1,200 ต้นนะครับ กรีด2คนนะครับ นี่ครับ ปริมาณน้ำยางตอน 6:30 นนะครับ ก็มีต้นบางต้นได้น้อยบางต้นได้มากนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นนี้จะได้เยอะหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณแถวอื่นบ้างนะครับ ก็มันจะมี ไหลน้อยไหลมากสลับกันไปนะครับ นี่ครับ หลังจากทิ้งไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ยางก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นมีดที่2นะครับ ที่ผมกรีดไว้ครับ ก็น่าจะทิ้งไว้อีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็จะทำการหยอดน้ำกรดนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ได้ประมาณครึ่งถ้วยเลยครับ แต่ก็ยังถือว่าหยดอยู่นะครับ หลังจากทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าไหลดีครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นสบายด้วยครับ